อย่าหลงไปในห่วงของจิตอย่างที่บอกไว้จิตมันจะทําอะไรก็แล้วแต่มจะแสดงอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ในความรู้สึกมันมีทั้งวันนั่นแหละมันดีบ้างไม่ดีบ้างสบายบ้างไม่สบายบ้างปรุงแต่งบ้างคิดบ้างเฉยอยู่บ้างคิดดีก็ได้คิดไม่ดีก็ได้เพราะมันเป็นจิตนะนะมันจึงต้องทําอย่างนั้นนะเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น อยู่กับสติสตินี่สำคัญนะสตินี่พิโดราสำคัญมากเลยมีสติในการระลึกรู้ทำความระลึกรู้บ่อยๆมีความรู้ตัวอยู่บ่อยๆย,ยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งน,นอนก็รู้ว่านอนจะขบจะฉันจะกินอะไรจะรู้ว่ากินอะไรจะทายนั่งถายเบาก็รู้ทำความระลึกรู้ รู้จิตที่คิดรู้ธรรมชาติของจิตที่คิดเอาภายนอกภายในในรู้รู้จิตที่คิดภายนอกรู้กิตที่ทำภายในคือจิตภายนอกคือกิตกิจกรรมไม่ความาระลึรครู้อยู่ตลอดเวลาเนแต่ก่อนนี้เราค้นหาพิจารณาค้นหาหาเหตุหา,หหาผลหาอะไรต่าง คนไปคนมาแล้วเกิดดับเกิดดับอะไรอะไรดังๆไม่เที่ยงข้างนั่นเลยมีความแบบปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาธรรมชาติเขามันเป็นอย่างนั้นคนหาพิจญาเนีวว่ยวโอ้ทิพินตุยายในโลเนี้ยมันไม่เที่ยงสักอย่างเลยมีการเกิดขึ้นดังอยู่แบบผันเปลี่ยนแปลงดับลงไปมันไม่เที่ยงสักอย่างอันนี้จังดกขังรัตาัไม่เที่ยงสักอย่างมันมีความไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้นที่สิ้นสุด มันไปหยุดจุ่ตรงนั้นอะนนในจังจบกังนั้นตันไปหยุดจุดตรงนั้นเร็วๆว่ามันไม่เที่ยงสักสิ่งสักอันเลยที่เดาคราวนี้เมื่อรู้แล้วท่านเองมีสติในการระลึกมีปัญญาเป็นกระแสอะไรเกิดขึ้นให้รู้แก่ใจหมดมันจะเกิดขึ้นในจนิตอย่างไรก็ช่างมันรู้ว่าเลยสังเกตเห็นพฤติกรรมของมันใช่เขาบอกพฤตินี่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรพฤติกรรม เพิ่มกรรมก็ไปว่าพฤติกรรมพฤติของจิตภาษาโบราณว่าพฤติภาษาปัจจุบันนี่พฤติกรรมมีพฤติกรรมอย่างนั้นคนท <outgoing. S 2> ารายก็มาเข้าใจอย่างนี้พูดง่ายๆว่าเข้าใจธรรมชาติของร่างกายเข้าใจธรรมชาติของจิตเรียกว่ายอมรับได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันเป็นอยู่อย่างนั้นได้ไงต้องไม่มีความจําเป็นต้องไปยึดถือเอาไว้ไม่มีความจําเป็นต้องยึดถือเอาไว้ ปล่อยผ่านไปแสเราอยู่ในฐานะที่ควบคุมไม่ได้อยู่ในฐานะที่ตัดออกไม่ได้อยู่ในฐานะที่ไม่ให้มีไม่ได้อารมณ์ความรู้สึกมันต้องมีเออพูดอีกอย่างหนึ่งนะในฐานะของเขา้าในความเข้าใจความคิดไม่ใช่กิเลสแค่คิดมันยังไม่เป็นกิเลสหรอกธรรมชาติของตัวจิตเนี่ยมันเป็นนักคิดนะแค่คิดเฉยๆเนี่ยมันยังไม่เป็นกิเลสแต่มันก็คิดนั่คิดถึงเฉยๆ แต่ไปยึดเนี่ยเป็นกิเลสนะแสดงว่าตัวยึดนี่คือกิเลสไอ้แค่มันคิดเฉยๆเนี่ยมันจะคิดดีก็ช่างมันจะคิดไม่ดีก็ช่างเนี่ยมันยังไม่เป็นกิเลสอ่ะมันยังไม่เกิดยังไม่เกิดอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีมันแค่แคิดแต่ถ้าไปยึดเอาความคิดนั้นเมไร้นะเป็นกิเลสนันดีเลยอารมณ์เกิดขึ้นภพชาติเกิดขึ้นเป็นกรรมและผลของกรรมนันดีเลยเป็นผู้กระทากรรมไอ้จิตเป็นเป็นผู้ทํากรรมทางจิตคือการยึดผลของการยึดก็คือ อารมณ์ความรู้สึกสุขบ้างทุกบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างเนี่ยโมนนี้ผกพบชตาแล้วมาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกทา,างดางร่างกายของเราสบายบ้างไม่สมบายบ้างรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงดีสบายดีพอไปยึดสำคัญมั่นหมายว่าไม่เราทุกขกก์ขบิกก็เคินไปกันมนะไรพอไม่สมบายอะไความยึดเข้าไปเป็นกิเลสจะสบายก็ตามไม่สมบายก็ตามไปยึดเป็นกิเลส แต่ทไม่ยึดมันจะรู้สึกสบายก็า่ังมันไปเดี๋ยวก็ไม่สมบายพอมันรู้สึกว่าไม่สมบายไม่ต้องไปยึดมันไปเดี๋ยวมันก็หายไปให้ความรู้สึกสบายดีสุขสบายดีกับไม่สมบายไมย่เป็นหน้าที่อของมันบางคราวก็ไม่หรือว่าสุขไม่หรือว่าทุกเฉยๆอยู่ความรู้สึกสุขบ้างทุกบ้างเฉยบ้างนี่เป็นธรรมชาติของชีวิตของร่างกาย ไม่ยึดมันมันก็เกิดและดับไปตามหน้าที่ของมันอดีตไม่ยึดมันมันก็ไม่อะไรเอาวนกับมันอนาคตไม่ยึดมันก็ไม่มีตกกัางวนกับมันปัจจุบันเองก็ไม่เอาเพราะมันเปลีป่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นธรรมะของพระสมมาร و 阇เจ้าอยู่ในปัจจุบันนั่นนะธรรมรูรียว,ว่าไอา้ที่งอดีตนะ าณะให่ว่งเวลาไหนเป็นตัวมันก็อาศัยปัจจุบันมาเฉลยเป็นตัวคิดขณะที่มันคิดถึงอนาคตีะมันเกิดขึ้นก็เหมือนกันอ่ะมันก็คิดอยู่ในปัจจุบันมาเฉลยมันก็อาศัยปัจจุบันนั่นะเป็นตัวคิดถึงอดีตมันก็อาศัยปัจจุบันนั่นเป็นตัวคิดถึงอนาคตแต่ในฐานะของเรานักศึกษานักปฏิบัติบัติไดยอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตังมาไม่ถึงสองสิ่งนี้มันแค่นึกถึงเฉยไปยึดเป็นยินธรรมะก็คือในปัจจุบันน่ะ ถ้ายึดมันก็เป็นทุกข์เรียกว่าสมมติเป็นสมุทัยสมมติเป็นทุกข์สมุทัยปรากฏขึ้นความทุกข์ปรากฏขึ้นสมมติว่าเรามันจะเป็นทุกข์พระมีตัณหาคือสมุทัยเป็นดีของใจของตนถ้ารู้ในปัจจุบันแล้วไม่ยึดพอไม่ยึดในปัจจุบันนล้จะไ็นเรื่องอะไรก็ได้แต่ไม่ยึดว่าเป็นเราไม่ยึดมันสาคัญไหมว่าเป็นร่างกายของเราเป็นจิตของเรามันก็หลุดพ้นในปัจจุบันเป็นดีมานะ ยึดก็เป็นวัตตาไม่ยึดไม่ไดหลุดพ้นนิพานหลุดพ้นธรรมะไม่เอยเ่อในปัจจุบันนี้ทุกขณจินมันจะแสดงอาการอะไรขึ้นมาก็าจังไม่ยึดนะสิ่งที่มาแสดงเกิดมาเป็นโอหอสิกรรมนันดีเลยคำภาวนาภาวนาภาเพียนภา,า,า,าวนาพิจารณาอย่างที่บอกไปในขั้นตนว่าอะไรแล้วนะก็ค้นหาหมดแล้วเราค้นหานองพิจารณาต้องการดูเหตุผลน,นะ เราค้นหากันแล้วต้องเพื่อที่จะมาอยู่ในปัจจุบันนี่แหละที่มีความรู้เกียรติใจเรียกว,ว่าปัญญาสะสมจะนั้นรู้เกียรติใจไม่ว่าอะไรอะไรที่ปรากฏเก้นเป็นอน,นิจจังดียันนันตานเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบวันเปลี่ยนแปลงดับลงไปตามธรรมชาตินาทีว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอน,นิจจังดียวกันนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบวันเปลี่ยนแปลงดับลงไปตามวิถีจตามหน้าที่ตามธรรมชาติเขา พูดได้ว่าจะเป็นความคิดทุกรูปแบบจะเป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตามปัจจุบันก็ตามจะเป็นความคิดดีก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามรู้สึกดีก็ตาม,ร,ตามรู้สึกไม่ดีก็ตามยังไม่เป็นกิเลสมันเป็นอาการของจิตแสดงขึ้นมาเป็นพักๆในห่วงเวลานั้นอันใดอันหนึ่งออแล้วเราก็ยสังเกตบนเพราะอันละอะไรต่อมีอะไรปรากฏกันเดี๋ยก็เปลี่ยนไป ปเดียวมันก็ดับไปไปเดียวมันก็เปลี่ยนไปเกิดขึ้นตั้งโยแปรมันเปลี่ยนแปลงดับลงไปนี่มันดับไปมีการเกิดขึ้นและดับลงไปตามวิธีทมหน้าที่ของเขาเพียงแค่เราไม่สําคัญว่ามันเป็นจิตใจของเราแต่นั้นแนหะทุกอย่างที่มันปรากฏขึ้นมันจบลง ก็ไม่เป็นกรรมะพันธุกรรมะโยนิกรรมะปฏิสารนาไม่ไม่เป็นกรรมเป็นของของตนไม่เป็นกรรมเป็นผู้ให้ผลไม่เป็นกรรมเป็นเด่นผู้ติธนรมไม่เป็นกรรมเป็นเด่นเกิดไม่มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยไม่สวยผลกรรมแต่เป็นอโหสิกรรมเพราะไม่ยินดีเป็นโมฆะไม่สวยผลอันนี้หมายถึงจิตที่ช่ำชองต่อการพิจารณามามากพอสมควรจนนั่งเข้าใจอย่างถองแรกนะบ่า จิตมันจะวาดรวดลายอะไรอารมณ์อะไรความรู้สึกอะไรกันมาไม่มีความรู้สึกแห่งเราอันเป็นที่ตั้งอยู่ในความคิดนั้นอารมณ์นั้นความรู้สึกนั้นไม่มีเราอันเป็นที่ตั้งอยู่ในรูปร่างกายเพราะเห็นว่ารูปร่างกายเนี่ยเป็นเพียงขออาศัยช่วยขั้นนาอาศัยอะไรอาศัยในการใช้บ่มบ่มเป็นบ่มบ่มเป็นอะไรบ่มบ่มเ็นจิตใจของเราให้ทราบความจริงแต่เมื่อทราบความจริงจะเร่าจะเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นก็เรื่องของเขาเรื่องของร่างกาย ต้องเก่ต้องเหยียบต้องไา้ไว้นำหน้าที่เขาชาติคือภาวะติดตามไปชราคือภาวะรึงรัดมัดผูกพยาธิเป็นภาวะครอบงำพยาธิคือความเจ็บไข้ได้ถูกมีโรครุมเรา้ามรณะเป็นภาวะตายเป็นภาวะสลายหรือหมดไปชาติคือโดนติดตาม ชราดึงรัดมัดผูกไว้พยาทิความเจ็บป่วยขอบงำไว้มรณะคือความดับสลายมรา,ายไปมันเป็นอย่างนี้เราตายวันนี้พุ่งเี้ไปเกิดเป็นทารกนอนหงายมาเปรียาเสมือนกับตอในวัฏฏะสงสารที่ขูกจิตวิญญาณน,นั้นไว้อันเป็นเครื่องทอรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด หาประมาณไม่ได้มันเป็นเกรื่อทรมานสัตว์คำว่าสัตว์ที่่ก็หมายถึงจิตวิญญาณที่มีความหลงว่ามันเป็นตัวเราเป็นของของเรานาักคําสอนของอมุสมมาพระนเรเจ้าพื่อปฏิบัติเพื่อที่จะเอาอัตตาตัวตนออกไปเนื่อมันดำอัตตาตัวตนให้หมดไปมีแต่จิตไม่มีเรา มีความคิดเหมือนเดิมมีความคิดถึงอดีตเหมือนเดิมมีความคิดถึงอนาคตเหมือนเดิมมีความรู้สึกรับรู้ในปัจจุบันเหมือนเดิมมีความรู้สึกสบายบ้างไม่สบายบ้างเฉยอยู่บ้างเหมือนเดิมมีความรู้สึกโล่งโปร่งจิตใจบ้างมีความรู้สึกเศร้าหมองจิตใจบ้างยากลำบากบ้างวิตกเรวบ้างอารมณ์ทั้งหมดมันจะมีอยู่ ทำหน้าที่ของมันเพียงแต่ว่าพระอาราหานนั้นท่านเลือกใช้ให้าดีไม่ดีท่านก็ไม่ใช้อันไหนไม่เป็นประโยชน์กับท่านก็ไม่ใช้เลือกใช้เพราะมีความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นสังขารอยู่แล้วมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบวันเปลี่ยนแปลงะดับไปอันนี้เรียกว่าท่านศึกษาเรื่องจิตมาอย่างชำชองว่าธรรมชาติของจิตมันแสดงอาการของมันในแต่ละวันแต่ละวันกี่อย่างกี่อย่างกี่เรื่องกี่เรากี่ครั้ง บางเขาก็หองใสดีบางเขาก็เศร้าหมองเมื่อแล้วนี่มันคือจิตเราก็สังเกตว่าบางเขาวันดีใจนะบางเขามันเสียใจนะบางเขากวนก็ไว้นะบางเขารู้สึกสบายอกสบายใจผ่องใสไปอย่างดีบางเขาเนี่ยมืดตเจอดเจิดันเมื่มนออนตะการมัวหมองขึ้นมาทันทีเลยถ้าเราไม่ศึกษาดีนี้พอมันเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นนะมันเป็นเราทุกข์นะเราก็จะรู้สึกดีกับมันมากเลยทีเดียวพอใจกับมันมากเลยทีเดียว พอมันสร้างอารมณ์แห่งความเศร้าหมองมืดเครื่องเกมานะมีตตกกังวลน,น้อยอกน้อยใจเสียวซื้อใจญ่ใจในนะก็กลายเป็นทุกข์กวนกูบายกับมันอีกแล้วในขณะเดียวกันก็อาไลอาวอนความดีงามที่เคยเดีอกดีใจนะสุดท้ายมาเราจะไปหยุดจุดตรงไหน,นมันไม่พ้นตัณหาเลย ขณะที่มีความสุขความสบายใจปรากฏขึ้นเราก็ตีดเข้าไปอีกชื่นชมเข้าไปอีกกำหนดยินดีก็ไปอีกพออารมณ์ความสุขความผ่องใสความสมบายอกสบายใจมาหายไปนะมันเกิดอารมณ์ทุกข์คือเศร้ามองขึ้นมาวิตกมางวนขึ้นมาจิตมันก็ไปจุดจรอารมณ์นั่นจะเนี่ยยิ่งด,ดียิ่งดิด้นแสวงหาอะไรอาวันสิ่งที่มันดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเราหนีไม่พ้นทัณหาเลย พอมันไม่ดีก็อยากให้มันดีพอมันดีเราก็เพลินกับมันเดยที่เราไม่ได้เห็นกฎของมันเลยว่าไม่ว่าจะดีแค่ไหนเลิกเลิแค่ไหนประเสริฐแค่ไหนมันก็มีความแปรปันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะทุกข์เศร้าหมองกันนานไหนมันก็จะเปลี่ยนแปลงอย่ตลอดเวลาไม่กระทั่งเฉยอยู่ไม่ยังเกิดดับได้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสังเกตเห็นพฤติกรรมของจิตจิตมันสร้างอารมณ์อะไรมันมีความรล้สึกอะไรมันมีความคิดอะไร โดยการที่ท่านเจริญสติปัญญามาอย่างพอตัวมากเพียงพอต่อกันรับรู้การสมิบัติถูกต้องไม่ว่าจิตมันจะเกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรจะสั่งขึ้นมาแลท่านดูเฉยไม่เกิดความยินดียินร้ายพอมันดีก็ไม่ยินดีนำมันพอมันเศร้าหมองก็ไม่กวลกวายเล่าร้อนตามันไม่มายินร้ายพ่อท่านไม่ได้สำคัญว่าจิตนนั้นมันเป็นเราจิตเดียวนะมันแสดงได้หลายอาการ ท่านทราบความจริงมันอ๋อเนี่ยมันมันไม่รู้รู้สึกมันสอบมองนะท่านท่านก็ดูเฉยๆไม่เบามันนะถ้าสักประเดี๋ยวนึงมันเปลี่ยนนะรู้สึกมันผ่องใสดีนะท่านก็ไม่เอากับมันนะถ้าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปบางทีมันเฉยนะก็ไม่เอากับมันมันจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกชนิดใดขึ้นมากระทมแต่ท่านรู้ทันหมดพูดง่ายๆว่าตัวจิตเนี่ยมันสร้างได้หลายเรื่องมันได้หลายแบบหลายประการ มันคิดได้หลายอย่างมากเลยทีเดียว,วขอเพียงเดีวา่าอย่ายุ่งกับมันก็พอช่างมันเด้อเรื่องของมันหมายถึงอย่าไปสําคัญมัน่นหมายว่านั่นคือจ,จิตใจของเรานี่ผ่านเลยดุดพ้นเลยเรื่องย่อๆมันอยู่ตรงนี้และเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะไม่ใช่ธรรมะรุงแต่งขึ้นนะไม่ใช่ปรุงแต่งหัวข้อธรรมก้นนะคือเป็นอารมณ์เป็นปัจจุบันที่สุดอย่างที่ชั่วโมงที่แล้วมันผ่านมาแล้วนะ ตอนหัวค่ำมันก็ผ่านมาแล้วนะตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเท็นมันก็ผ่านมาแล้วอารมณ์นั้นผ่านมาแล้วมันคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรามีความรู้สึกอะไรนั่นคือพฤติของจิตที่มาแสดงอาการขึ้นมาเฉยดีสบายไม่สบายไม่ตกเรื่องอะไรต่างๆเรื่องมันจะผ่องใสมันจะสงบมันจะเอิบอิ่มเรื่องมันจะเศร้าหมองเมื่อเครื่องคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเรื่องมันจะเฉยอยู่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมายถึงปัจจุบันนะ เดี๋ยวนี้นะให้เราทราบเสียวว่าให้จิตเนี่ยมันทำแสดงอาการก้ามาอย่างนี้ประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเรื่องประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนความรู้สึกมันเป็นอยู่แบบนี้หยามกลางละเอียดปราณีตอารมอย่างหยาบอารมอย่างกลางอารมณ์อย่างละเอียดอารมณ์อย่างปราณีตสุดท้ายมันก็จิตเดียวเดียวมันแสดงได้หลายอย่างแต่ไม่เอากับมันซักอย่างเอาเราลองคิดดูว,ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น หลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากอารมณ์หลุดพ้นจากความรู้สึกหลุดพ้นจากอุปทานอันเป็นทุกข์เพราะไม่ยึดถือว่าเป็นเราแล้วก็ยังเห็นด้วยธรรมะว่าจิตนี่มันทางานอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ลองเราเรา เทียงแต่ว่าจิตในจิตคือจิตใจสำเร็จน,น,นะนะมันไม่มีปัญญาไม่มีสติไม่มีปัญญาพอปริเดี๋ยวฝมามันเลยหมายเอาสิ่งที่จอนเข้ามานะ่ะเป็นเราเขาเป็นชีวิตของเราเป็นตัวของเราเขามันก็เลยหลงไปในห้วงอารมณ์ต่างๆทั้งฝ่ายดีแล้วฝ่ายชั่วเรื่องฝ่ายที่เป็นผู้เบีขาเจอกันนั้นในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นมันไม่เที่ยงสักอย่างเมื่อหลงก็ไปยึดในอารมณ์ตนนี่นะมันจะเป็นภพชาติ เพราะขณะที่มันประยชน์ในอารมณ์ในอารมณ์หนึ่งอย่างเช่นในความพอใจในความสุขหรือกามมาสุขในรูปในเส้นในกลิ่นในรสในเงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีบรรดาเนะม่นพอใจมันมีความสุขมีความคำานดันมีความพอใจเนะี่ยแต่พอพัดภาคจากไปแล้วเกิดน้อยใจเกิดเศร้าเกิดอะไรอาวรณ์วิวรยคเสียออกเสียใจหรือในสิ่งที่หวังแล้วไม่สมหวังนะ่ะมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาแต่พอทุกข์ก็อยากได้สุขนั่นีกเห็นไหมว่ากามทันหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาสุดทออกมาจากตัวจิตที่สมมติตัวม่นึ่งก็อพี่เราอันนี้ตามรือที่เราศึกษาหลักธรรมวัในปัจจุบันที่สุดที่เป็นอารมณ์ที่มีอยู่แล้วในขณะปัจจุบันนั้นนะมันคืออาการของจิตแสดงอาการขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ว่าในขณะเดียวที่เป็นปัจจุบันที่สุดมันจะแสดงอาการให้เกิดขึ้นหลายอารมณ์มันเกิดขึ้นทีะอย่าง มันเพียงแต่ว่ามันดับเร็วหรือดับชา้าเท่านั้นเองเป็นวา,วาระวาระเป็นห่วงเวลาแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะช้าหรือมันจะเร็วอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเองมันก็ดับเองของมันเราแค่เห็นการเกิดดับีย่ว่าเห็นพฤติกรรมเห็นธรรมชาติข้ามานนะมันยึดถือว่าเป็นจิตของเราก็พอไม่จําเป็นต้องไปตัดอะไรออกไม่จําเป็นต้องไปควบคุมอะไรเพราะในฐานะของเราเราก็ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วถ้าว่าเราสามารถควบคุมจิตใจนี้ได้องค์พระพุทธเจ้า จะแนะนำให้ S <S ุทธบริสัท้งหลายอันมีภิกษุบริสัทเป็นต้นคพืงอละวางเสียซึ да ่งจิตใจนี้ให้เห็นว่าจิตใจนี้เป็นอนัตตาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดเขาจะนึกอะไรเขาก็นึกเขาจะปรุงอะไรเขาก็ปรุงคือยินินฐานะที่เราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถรู้เท่าทันได้ว่านั่นคือพฤติกรรมหรือพูดง่ายๆว่าธรรมชาติของจิตมันเป็นอย่างนั้นเองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวได้งั้นเราจะไปหลงห่วงอารมณ์ของจิตเราอย่าหลงห่วงอารมณ์ของจิตเราอย่าหลงเข้าไปในห่วงของจิตหรือเราอย่าไปหลงในอารมณ์ของจิตเพราะนั่นเป็นบ่วงของมารบุคคลที่ไม่รู้ไม่ทราบหลงไปในห่วงของจิตและหลงเข้าไปในอารมณ์อันเป็นวิสัยแห่งมาร จึงเป็นเหตุทำให้เขาเหล่านั้นต้องเวียนไหายตายเกิดไม่สิ้นสุดเนี่ยว่าการเวียนวหายตายเกิดหาประมาณไม่ได้มาจิตเราทุกคนก็มีจิตไม่สำคัญว่าเป็นจิตของเราแต่ตั้ะมันแล้วความหลุดพ้น,พนปรากฏขึ้นปัญหามันอยู่ตรงนี้อริยสัจสีก็คือปัจจุบันนี่แหละอย่างที่เดี๋ยวนี้แหละเอาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เราเมีความรู้สึกอะไรมันก็คือจิตไม่ใช่เหรอ มันจะนึกอะไรซ่อนขึ้นมาก็ช่างให้เป็นจิตมันจะเป็นอารมณ์ท่วนท่ว่างนี้หนังร่างกายมันเดือเฉยอยู่ก็จช่างมันจะเบิกปานบองใสก็ช่างมันจะเบาใจเบาใจอะไรก็ช่างหรือมันจะเศร้ามองมืดเครื่มขึ้นมาคิดอะไรไม่ออกก็ช่างสุดท้ายมันรวมอยู่ที่จิตหมดมันก็จิตมันแสดงอาการอย่างนั้นเองสบายบ้างไม่สบายบ้างผ่องใส้างเศร้ามอง้างเฉย้างคิดดีได้บ้างคิดไม่ดีได้้าง คิดเฉยบ้างก็มันเป็นจิตนั่นแหละมันจะม,มีพฤติกรรมมีวิธีมีธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจมันไม่ต้องตัดออกไม่ต้องไปควบคุมแต่ทาความรู้จักมันและเข้าใจมันแล้วเราทางนร้ก็จะไม่เกิดความทุกข์หรือความร้อนร้อนจยิ่งเห็นได้ชัดมันจะสร้างอารมณ์อะไรขึ้นมาและความสุกความรู้สึกอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ไม่เกิดอุปทานในความยึดมันและเ็จะมีความเข้าใจมากขึ้นว่า มันเป็นเพียงแค่จิตทํางานไปตามหน้าที่ของมันธรรมดาจิตมันก็คิดเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาแล้วจิตมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละหน้าที่ของมันเป็นอย่างนั้นทำไมสําคัญบันบายอะไรจะได้อนะไรนัพบชาชิมันจะไม่เกิดการเห็นก็เป็นจัตวาเห็นการได้ยินเป็นจัตวาได้ยินการรู้กินเป็นจัตวาการริ้มรถเป็นจัตวาการสมบัดตัวสภาร่างกายเป็นจัตวามีลูกตกามีลูกตกา การมองเห็นด้วยตาตาอะไรที่มองเห็นด้วยตาก็คืนให้ดวงตานั้นเสียมีหูเป็นตัวได้ยินได้ยินอะไรมาก็คืนให้หูนั้นเสียจมูกได้กลิน่นได้กลิ่นอะไรก็คืนให้จมูกเสียลิ้นรู้รสมันจะเป็นรสอะไรก็ช่างที่ลิ้นมันสัมผัสถูกต้องก็คืนรสนั้นให้ลิ้นเสีย กายมันจะทำบันอะไรก็ตามแต่มีกายก็คืนให้กายเสียทำมาว่าคืนที่นี้อ<ม>ย่าไปเย็ดถือว่าเป็นตาของเราเป็นหูของเราเป็นจมูกของเราเป็นดิ้นของเราเป็นกายของเราและก็อย่าไปยึดถือว่าเป็นจิตของเรามันหากเป็นจิตเป็นใจเปอย่างนั้นเองมันจึงรับรู้ประเด้ทุกเรื่องตามใปที่มันยังไม่ตาย เพียงแต่เราไม่ยึดถือเท่านั้นไม่ยึดถือไม่สำคัญบันไมายไม่คิดว่าเป็นจิตของเราเป็นดวของเราก็พอเราจะสามารถเห็นได้ว่าความเป็นอิสระจากการรับรู้รับเห็นความเป็นอิสระจากการมีการเป็นและเราสามารถทราบได้อย่างลึกซึ้ง่ากการเสียสละออกไปในทุกสิ่งทุกอย่างคือการได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างของพร้อมไป